รอพอเป็นไรอ่ะ ชัก โน่ พี่พารอพอไปโรงพยาบาลนะ เดี๋ยวผมอ่ะจะทำหน้าที่แทนเขาเอง
ได้ครับ
คุณครับ
ไอ้ควาย จะเสียงดังทำไมเนี่ย ไม่เห็นเหรอว่าฉันคุยโทรศัพท์อยู่
เออต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีเงินคุณตกอะครับ
จริงด้วยอ่ะ แต่เอ๊ะ ไม่ใช่นี่ ต้องสองพัน แบงค์พันอีกใบแกเป็นคนเอาไปใช่ไหม
ผมไม่ได้เอาไปนะครับ ผมเก็บได้แค่พันหนึ่งจริงๆ ผมไม่ได้โกหกคุณ
คนจนๆอย่างพวกแกเนี่ยฉันเห็นมาเยอะแล้ว พอเก็บเงินได้ ก็คืนเจ้าของเขาแค่ครึ่งหนึ่ง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็เก็บเข้ากระเป๋าตัวเอง แล้วเจ้าของเงินเนี่ย ก็ต้องมาขอบคุณพวกแก นี่ คิดว่าฉันโง่หรือไงฮะ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ พูดแบบนี้ไม่ให้เกียรติกันเลยนะครับ
ทำไม ฉันพูดจาไม่ให้เกียรติแล้วแกจะทำไม ไอ้ขี้ขโมย แกเอาเงินฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะเอาคืนมาเดี๋ยวนี้อยู่ไหน
นี่คุณ ที่นี่มันหน้าบริษัทนะครับ คุณจะมาเสียงดังโวยวายไม่มีเหตุผลแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ฉันจะเสียงดังโวยวายไม่มีเหตุผลแล้วแกจะทำไม มานี่
พอเถอะคุณ ก็ได้ครับ ผมไม่อยากเถียงกับคุณแล้ว ผมไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่โต นี่เงินพันหนึ่ง นี่เป็นเงินของผมนะครับ ไม่ใช่เงินที่คุณทำตก ที่ผมให้คุณเนี่ย ผมอยากให้เรื่องมันจบ
ฉันจะบอกเจ้านายของแก ว่าให้ไล่แกออก
เออ ขอโทษนะคะ นี่เป็นห้องทำงานของท่านประธานค่ะ ถ้าไม่ได้รับอนุญาตไม่สามารถเข้ามาได้นะคะ
ฉันเป็นผู้จัดการฝ่ายขายคนใหม่ ชื่อซี เรียนจบจากเมืองนอก บริษัทเรียกฉันมารายงานตัว จำไว้ซะด้วย
เอ่อ ขอโทษนะคะคุณผู้จัดการ นี่เป็นโต๊ะทำงานของท่านประธานค่ะ เดี๋ยวเชิญผู้จัดการมานั่งรอฝั่งนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวผู้จัดการรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวท่านประธานก็มาแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูไปเอาน้ำมาให้นะคะ น้ำดื่มมาแล้วค่ะ
โอ้ my god นี่ แกมองไม่ออกจริงเหรอ ว่าฉันเนี่ยเรียนจบจากเมืองนอก แกเอาน้ำเปล่าธรรมดาธรรมดาแบบเนี้ยต้อนรับฉันได้ยังไง
เอ่อขอ
หยุด แกไม่ต้องพูด ฉันจะดื่ม coffee you know coffee
เอ่อ ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าบริษัทเรามีแต่น้ำเปล่าค่ะ และแขกทุกคนที่เข้ามาในบริษัทเราก็ดื่มแต่น้ำเปล่าค่ะ
ฉันไม่ใช่แขกทั่วไป และไม่ใช่พนักงานกระจอกกระจอกอย่างพวกแก ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ถึงว่าแหละ เป็นได้แค่พนักงานต๊อกต่อยแบบนี้ตลอดชีวิตไง
มีเรื่องอะไรกันเหรอ
ก็นึกว่าใคร ที่แท้ ก็ยามขี้ขโมยคนเมื่อกี้นี่เอง เข้ามาทำไม อ๋อ นี่อย่าบอกนะ ว่าจะเข้ามาขอร้องฉัน เพื่อให้ฉันเนี่ยไปบอกเจ้านายของแก ว่าไม่ให้ไล่แกออก แต่ว่าเสียใจด้วยนะ ฉันเนี่ยไม่อยากจะลดตัวลงไปคุยกับพวกพนักงานกระจอกกระจอกพวกแก รีบออกไปซะ ชิวๆ
ท่านประธานคะ
ท่านประธาน เออที่แท้ คุณก็คือท่านประธานเหรอคะ อุ๊ย คือฉันคิดว่าเรื่องเมื่อกี้ค่ะน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน ฉันเนี่ยเป็นผู้จัดการฝ่ายขายนะคะที่จบมาจากเมืองนอกวันนี้บริษัทเชิญฉันมาค่ะ แล้วฉันเนี่ยก็จบปริญญาโทสองใบจากออกซ์ฟอร์ด วันนี้ฉันมารายงานตัวค่ะ ฉันซีนะคะ
คุณเนี่ยนะ จบปริญญาโทสองใบ ถ้าไม่บอกเนี่ยไม่มีทางรู้เลย ผมยังนึกว่าพวกไร้การศึกษาที่ผุดมาจากนรกขุมไหนก็ไม่รู้
คือ คือฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ คือ ฉันเห็นคุณใส่ชุดยามอะค่ะฉันก็เลยไม่รู้ ว่าคุณอะเป็นท่านประธาน อืม
คุณเลยตีค่าคนเพียงเพราะการแต่งกาย และเสื้อผ้าที่ใส่งั้นเหรอ
เออ ไม่ใช่แบบนั้นนะคะคือคืออย่างนี้ค่ะ
คุณครับ การศึกษาสูงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณอยู่เหนือคนอื่น บนโลกใบนี้เนี่ย ทุกอาชีพ ทุกตำแหน่ง ล้วนแล้วแต่มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีเหมือนเหมือนกัน ตึกสูงลัดฟ้า วิศวะออกแบบกรรมกรเป็นคนก่อสร้างรปภ.ดูแลความปลอดภัย คุณจบมาสูงจบมาจากเมืองนอก แต่ทำตัวต่ำยิ่งกว่าคนไร้การศึกษา ไม่ให้เกียรติคนอื่น ไม่เคารพคนอื่น ผมจะบอกคุณนะ อย่าดูถูกคนด้วยวุฒิการศึกษาเพราะใบปริญญาเนี่ย มันไม่ได้การันตีสันดานคน อีกอย่างนะ การดูถูกคนอื่นเนี่ย มันไม่ได้ทำให้คุณดูดีขึ้นเลย บริษัทผมเนี่ยไม่ต้องการคนอย่างคุณ ออกไป
เจ้านายครับ นี่เจ้านายจะไปไหนครับ ให้ผมไปรถมาให้นะครับ
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปงานนี้ใกล้นี่เองเดี๋ยวเอาจักรยานไฟฟ้านี่เลยไปนะ
ครับ
จักรยานอ่ะจอดไม่ได้นะที่นี่ ที่นี่จอดได้เฉพาะลูกค้าที่มากินข้าวในร้านนี้เท่านั้น
ก็ผมก็จะไปกินข้าวร้านนี้อ่ะ
ฮะ อย่างแกเนี่ยเดี๋ยวมากินข้าวร้านนี้ มีตังค์จ่ายหรือเปล่า จะไปไหนก็ไปเร็ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ
พี่ฟู
ซี
พี่ฟูจริงๆด้วย
เอ่อคุณผู้หญิงรู้จักผู้ชายคนนี้เหรือครับ
ใช่ค่ะ พอดีว่าเราสองคนเนี่ยมาทานอาหารร้านนี้ค่ะ
อ๋อ ที่แท้มันก็เป็นแบบนี้นี่เอง ถ้างั้นเชิญพวกคุณสองคนข้างในเลยครับ
เออแล้ว จักรยานไฟฟ้าคันนี้ล่ะคะ
เอ่อเดี๋ยวผมดูแลให้เองครับ เชิญครับ
ทุกคน ดูสิ ใครมา
เอาสิ คนที่สวยที่สุดในรุ่น แล้วมากับพี่ฟู่เหรอ
ไม่ใช่หรอก พอดีว่าฉันเจอพี่ฟูที่หน้าร้านอะ แล้วยามเนี่ย เขาก็ไม่ให้พี่ฟูเข้าร้าน เพราะว่าขี่จักรยานมา ฉันอะ ทนเห็นคนอื่นเนี่ยบูลลี่เพื่อนเราไม่ได้ ฉันก็เลยพาพี่ฟูเข้ามาด้วยอะ เอ่อพี่ฟูคะ ตอนนี้พี่ทำงานเป็นเซลล์หรือว่าพนักงานออฟฟิศเหรอคะ
อ๋อ พี่ทำอยู่ในออฟฟิศอ่ะ
จะเป็นพนักงานทำความสะอาด หรือเป็นคนเดินเอกสาร หรือว่าเป็นพนักงานบัญชี ก็เป็นคนทำงานในออฟฟิศเหมือนกันนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้ว ระดับ และตำแหน่งงาน มันแตกต่างกัน แต่ พี่ฟูก็ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจไปหรอกนะครับ ถึงจะเป็นยาม ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
แม่ แกเนี่ยก็พูดเกินไป พวกเราเนี่ยเป็นเพื่อนเรียนมาด้วยกัน ทุกวันเนี้ย เข้ามาถึงจุดนี้ได้อะ ก็ดีมากแล้วนะ
อืม ก็ผมพูดความจริงเนี่ย คนเราอะนะแค่มองแวบเดียวก็ดูออกแล้ว ว่าคนละระดับ ตอนที่เธออะเดินมากับพี่ฟู่เมื่อกี้ ยังคิดว่าพี่ฟู่อะเป็นคนหิ้วกระเป๋าให้เธอซะอีก
พี่ฟู แม่เขาแค่ล้อเล่นขำๆนะคะอย่าไปใส่ใจเลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก แหม่เขาพูดถูก พวกเราอ่ะ คนละระดับกัน
ทุกคน ต้องขอโทษด้วยนะ คือรถติดนิดนึงอ่ะ
พี่พี มาแล้วเหรอ
พี่ฟู รีบไปเสิร์ฟน้ำให้พี่พีสิ
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวจัดการเอง
ไม่เป็นไรให้
พี่พี จะไปนั่งตรงนู้นทำไม นั่งตรงนี้ดีกว่า ระดับผู้จัดการใหญ่เนี่ย ต้องนั่งตรงนี้เท่านั้น
เชิญนั่งค่ะ คุณผู้จัดการใหญ่
พี่พี คือฉันได้ข่าวมาว่าตอนเนี้ย พี่เป็นผู้จัดการใหญ่ในเครือบริษัทพี่น้องกัน ในห้องเนี้ย มีพี่คนเดียวเท่านั้น ที่ได้ดีที่สุด คือตอนเนี้ย ฉันอะ มีเรื่องอยากจะให้พี่ช่วยหน่อยอะ คือ สามีของฉันเนี่ย เขาอยากจะมีโอกาส เจอกับท่านประธานบริษัทพี่น้องกัน เพราะว่าสามีของฉันเนี่ยเขาอยากจะทำธุรกิจกับบริษัทที่พี่ทำงานอยู่ พี่ช่วยนัดท่านประธานบริษัทของพี่เนี่ยให้มาเจอสามีของฉันหน่อยได้ไหม
พี่พีครับเราเป็นเพื่อนกันอ่ะต้องช่วยกันสิครับ
อืม ฉันก็แค่พนักงานคนหนึ่งอ่ะ จะลองดูแล้วกันนะ
ขอบคุณมากเลยนะพี่
นี่พี่พี ผมว่านะ วันหลังพวกเราต้องนัดเจอกันบ่อยๆแล้วนะครับ แล้วครั้งหน้าพี่ชวนเจ้านายพี่มาด้วยสิครับ ส่วนไอ้คนที่มันไม่ควรมา ครั้งหน้าก็ไม่ต้องมาแล้วนะ เพราะว่า มันคนละระดับกันอะ อย่าพยายามเลย
นี่ แม็ก นายพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง ถ้านายไม่รู้จักพูดไม่ต้องพูดดีกว่านะ
พี่พี แม็กมันก็แค่พูดเล่นขำๆน่ะ
มันน่าขับตรงไหน เรื่องสามีของเธอเนี่ย ฉันว่า คงไม่ต้องนัดหมายแล้วล่ะ เพราะคนที่จะตัดสิน ว่าจะเจอหรือไม่เจอสามีเธอเนี่ยอยู่ในห้องนี้ละ
นี่ พูดเป็นเล่นไป ในห้องเนี้ยมีแค่พี่คนเดียวเท่านั้นที่รู้จักท่านประธานบริษัทพี่น้องกัน
เจ้านายครับ ตอนนี้เนี่ย ฉันทำงานกับบริษัทของพี่ฟู่ ตอนนี้ฉันลำบาก พี่ฟู่ให้โอกาสฉันเข้ามาทำงานในบริษัทนี้
พี่ผู้คะ คือฉันขอโทษจริงๆนะคะที่มองพี่ผิดไปอ่ะ เออ งั้น ฉันขอชนแก้วกับพี่ได้ไหมคะ ถือเป็นการขอโทษค่ะ
ไม่ต้องแล้วล่ะ ตอนแรก ก็คิดว่าพวกเราเป็นเพื่อนกัน อยากจะเลี้ยงข้าวทุกคนสักมื้อหนึ่ง แต่ตอนนี้ มันไม่จำเป็นแล้วล่ะ เพราะพวกเราเนี่ยอยู่กันคนละระดับกัน ที่รัก เดี๋ยวคุณไปรดน้ำผักก่อนนะ
คุณคะ นั่นรถใครอะคะ
อ่า ไม่รู้สิ อย่าไปสนใจเขาเลยทำงานดีกว่า
อ๋อ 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 นี่ฉันปวดท้องไม่ไหวแล้ว
ดาว ใจเย็นนะใจเย็น
ฉันไม่ไหวแล้ว
คุณคะ เขาเป็นอะไรอะ
น้องครับ น้องครับ ช่วยไปส่งเมียพี่ที่โรงพยาบาลหน่อยได้ไหมครับคืออยู่ๆ เมียพี่ก็ปวดท้องหนักมากเลย พี่ก็ไม่มีรถ น้องช่วยไปส่งพี่หน่อยนะ
พี่ ฉันปวดท้องไม่ไหวแล้วอ่ะ โอ้
ผมไม่ว่างอ่ะ พอดีผมมารอรับแฟนผมอยู่ ถ้าเกิดว่าผมไปส่งพี่อ่ะแล้วแฟนผมออกมาไม่เจอผมอ่ะผมจะทำยังไง
น้อง ช่วยพี่หน่อยนะคือ เมียพี่ไม่ไหวแล้วจริงๆนะช่วยพี่หน่อยนะ น้องช่วยพี่หน่อยนะพี่ขอร้องละพี่ไม่ละ ถ้าเกิดว่าพี่เดินไปต่อพี่กลัวว่าจะไม่ทันมือหมอน้องช่วยไปส่งพี่หน่อยนะนะพี่ไม่ละ
โธ่ เรียกน้องอยู่ได้ใครเป็นน้องแกฮะ
พี่ ฉันปวดท้องไม่ไหวแล้ว
ฮัลโหลสา พี่รออยู่ในรถนะครับ เออ แล้วมีไอ้ผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยมาขอให้พี่ไปส่งที่โรงพยาบาล น่ารำคาญชะมัดเลย
น้อง ช่วยหน่อยนะน้อง
พี่ว่าเราไปช่วยเขาดีกว่าไหม เออคุณครับเดี๋ยวผมเอารถซาเล้งไปส่งคุณที่ถนนใหญ่นะครับจะได้ต่อรถไปที่โรงพยาบาลได้
ครับดาวค่อยๆลุกนะ
ค่อยๆครับ
ค่อยๆนะดาว
สา
พี่แม็ก พี่ฟู่ พี่ไปไหนมาเหรอคะ
ผู้ชายคนนี้เป็นแฟนสาเหรอ
ใช่ครับ สวัสดีครับพี่ชาย
ไม่ต้องมาเรียกผมว่าพี่ เมื่อกี้นี้ มีคนปวดท้องกำลังจะเป็นจะตายต้องรีบไปหาหมอ มาขอความช่วยเหลือจากนาย ทั้งที่นายก็มีรถ แต่นายก็เลือดเย็น ไม่สนใจใยดี ไม่สนว่าใครจะเป็นจะตาย
พี่ฟังผมก่อนนะครับ
นายไม่ต้องพูดอะไรละการที่เรามีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่น เท่ากับเรามีความเมตตาต่อคนอื่น สังคมนี้ อยู่ได้ด้วยความเมตตากรุณาเอื้อเฟื้อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ใช่แต่งตัวดีแล้วไร้น้ำใจแบบนี้ การมีน้ำใจไมตรี เมตตาเอื้อเฟื้อ มันเป็นพื้นฐานของการเป็นคนที่ทุกคนควรจะมี สา คนไร้น้ำใจแบบนี้ รักใครไม่เป็นหรอก ต่อให้เขาจะฐานะดีแค่ไหน หรือจะบอกว่ารักษามากเพียงใด พี่ก็ไม่เห็นด้วยหรอก ที่จะคบคนแบบนี้เป็นแฟน เห็นละเอาไปกันเถอะ